ท่ามกลางหมู่บ้านที่ถูกปกคลุมไปด้วยมนต์ดำมันชั่วร้ายในขณะที่ชาวบ้านต่างพากันทิ้งถิ่นฐานด้วยความหวาดกลัว แต่กลับมีชายสองคนปรากฏตัวเดินสวนทางเข้ามาโดยมีเป้าหมายสำคัญคือการขจัดมนต์ดำและนำความสงบสุขมาคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้ง เสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากบ้านของผู้ใหญ่ดามภายในบ้านหลังนั้นมีหมอธรรมคนหนึ่งกำลังนั่งสวดคาถาไล่ผีอยู่ และต้นเสียงที่ร้องโหยหวนนั้นก็คือลูกสาวของผู้ใหญ่ดามนั่นเอง บอกกูมาเดี๋ยวนี้ใครส่งมึงมา โอ้ยบอกแล้วข้ายอมบอกแล้ว ผู้ใหญ่ดามและหมอธรรมต่างเฝ้ารอคำตอบอยู่แต่ทว่าจู่ๆผีที่สิงร่างของลูกสาวผู้ใหญ่ดามก็หัวเราะขึ้นมา ฮ่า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  พวกมึงนี่มันโง่นะเชื่อคำผีแบบกู น้อยไอ้ผีส้นตีนมึงเจอดีแน่ แล้วอาจารย์โต้งก็ดึงมีดหมอออกมาไล่อาคมยาวจนมีดหมอนั้นเปล่งประกายเรืองแสงออกมาแต่ในขณะที่จะใช้มีดหมอฟันผีร้ายนั้นอาจารย์โต้งก็ต้องหยุดชะงักไปเพราะความเย็นของปลายปากกระบอกปืนที่จ่อมาทางด้านหลังของตนเอง อาจารย์จะทำอะไรลูกฉัน จะใจเย็นก่อนนะผู้ใหญ่ กูไม่ใช่ผู้ใหญ่ อาจารย์โต้งรีบหันควับไปที่ผู้ใหญ่ดามในทันทีเพราะน้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเป็นแหบพร่าดวงตากลับไร้แววและมือที่ถือปืนจ่ออยู่ก็กดลั่นไกในทันที อาจารย์โต้งกระเด็นล้มลงไปเสียงดังโครมใหญ่ขณะที่ผู้ใหญ่ดามและลูกสาวหัวเราะล่าเสียงเย็นด้วยความสะใจแต่แล้วจู่ๆร่างของผู้ใหญ่ดามก็ล้มทรุดลงไปเช่นกันเขาค่อยๆมองลงไปที่ท้องของตนและพบว่ามีมีดหมอปักคาอยู่ ในขณะเดียวกันร่างของอาจารย์โต้งเองก็ค่อยๆลุกขึ้นมาหากมองดีๆจะเห็นว่าบริเวณที่ถูกยิงมีเพียงรอยเขม่าปืนเท่านั้นลูกกระสุนไม่สามารถเจาะผ่านเนื้อหนังของอาจารย์โต้งเข้าไปได้เลย เป็นไปได้ยังไงกัน เมื่อผีที่สิงลูกสาวของผู้ใหญ่ดามเห็นท่าไม่ดีก็รีบเผ่นหนีกระโดดออกทางหน้าต่างไปแต่ในขณะที่ลงมาถึงพื้นแล้วนั้นก็ได้มาเจอกับชายหนุ่มแต่งตัวคล้ายหมอธรรมอีกคนหนึ่งยืนจังก้ารอคอยอยู่ อาจารย์นี่เก่งจริงๆเดาถูกด้วยว่ามันจะหนีมาทางนี้เลยให้ข้ามาดักรอเอาไว้ ผีร้ายที่จนหนทางแล้วเหมือนกับหมาจนตรอกจึงได้พุ่งเข้าไปหาชายหนุ่มเต็มแรงแต่ก็ต้องกระเด็นออกมาเพราะว่ารอบๆตัวชายหนุ่มนั้นได้ถูกโรยเอาไว้ด้วยข้าวสารเสก อย่าพยายามเลย มึงหนีไปไหนไม่ได้แล้ว บอกมาซะดีๆว่าใครส่งมึงมา กูบอกให้ก็ได้แต่มึงต้องเอาเครื่องเซ่นมาให้กู กูหิว เออได้รีบบอกมาเร็วๆเข้า ในขณะที่ผีร้ายกำลังจะเอ่ยปากออกไปนั้นจู่ๆก็กระอักโลหิตออกมาเป็นสีดำเข้มส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วแล้วร่างนั้นก็แน่นิ่งไป ดวงวิญญาณมันถูกทำลายแล้วไอ้คนที่ส่งพวกมันมาคงรู้แล้วว่ากำลังจะเสียทีเลยชิงลงมือก่อน แต่มันก็มีไม่กี่คนหรอกที่สามารถทำแบบนี้ได้ หนึ่งในนั้นก็คือ ไอ้อาจารย์ยวง เพียงแค่ได้ยินชื่อนี้ชายหนุ่มก็ถึงกับมือไม้สั่นเพราะชื่อเสียงที่เล่าลือกันมาในด้านของวิชาอาคมและคุณไสยมนต์ดำต่างๆของอาจารย์ยวงนั้น นับได้ว่าเป็นตัวจี๊ดของวงการเลยทีเดียว อาจารย์ผมว่าพวกเราอย่าเข้าไปยุ่งเลยดีกว่า เอ็งลองมองดูชาวบ้านตาดำๆพวกนี้ถ้าพวกเราไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยวะ แต่ถ้าเอ็งกลัวแล้วก็ข้าก็เข้าใจได้ ต่อไปก็ปล่อยให้ข้าไปจัดการคนเดียวก็แล้วกัน เดี๋ยวก่อนอาจารย์ฟังข้าก่อน อาจารย์โต้งไม่ฟังคำใดๆทั้งสิ้นได้แต่เดินจ้ำเอ้าออกไปส่วนในใจก็คิดว่า ข้าขอโทษด้วยนะไอ้ปลิว หนทางที่ข้าจะไปนั้นอันตรายมากข้าไม่อยากให้เอ็งเอาชีวิตไปทิ้งเปล่าๆภายในป่ารกทึบอาจารย์โต้งที่เคยอาศัยอยู่ในป่าในดงมาก่อนจึงเชี่ยวชาญวิชาเดินป่าพอสมควรไม่ต่างอะไรกับพรานชำนาญป่าคนหนึ่งกำลังยืนงงกับสภาพป่าโดยรอบที่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ล้วนแล้วแต่เหมือนกันไปหมด นี่มันแปลกๆแล้ว หรือว่าเราจะโดนอาถรรพ์ของป่าเข้าโดยไม่รู้ตัว เมื่ออาจารย์โต้งนึกได้ดังนั้นจึงรวบรวมจิตให้แน่วแน่ปลุกเสกมีดหมอในมือก่อนที่จะฟันฉับผ่านอากาศป่าที่เคยรกทึบพลันปรากฏเส้นทางขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์อาจารย์โต้งจึงเดินตามเส้นทางนั้นไปขณะที่แสงอาทิตย์ค่อยๆเลือนหายเสียงนกกลางคืนเริ่มแว่วดังเบาๆเคล้ากับเสียงคำรามของเสือที่ลอยมาแต่ไกลอาจารย์โต้งจึงตัดสินใจผูกห้างอย่างง่ายๆขึ้นเพื่อพักผ่อนและหลบภัยจากสัตว์ป่าที่ออกหากินในยามค่ำคืนทันใดนั่นเองที่ด้านล่างของห้างก็ปรากฏคนวิ่งกระหือกระหอบเข้ามาเงยหน้าขึ้นมาตะโกนเรียกชื่อของอาจารย์โต้งและเสียงนั้นอาจารย์โต้งก็จำได้ดีเพราะเป็นเสียงของลูกศิษย์ที่คุ้นเคย อาจารย์ในที่สุดข้าก็ตามทันอาจารย์อย่าโกรธข้าเลยนะ เอ็งหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ ถ้าขืนเดินเข้ามาอีกแม้แต่เพียงก้าวเดียว ข้ายิงเอ็งแน่ ทันใดนั้นที่ด้านหลังของปลิวก็มีเสียงต้นไม้หักโค่นพื้นดินสั่นสะเทือนพร้อมกับเสียงร้องของช้างโขลงใหญ่ดังใกล้เข้ามาทางชายหนุ่มขึ้นเรื่อยๆ ชายโต้งเห็นดังนั้นก็รีบตะโกนบอกปลิวไปทันทีไอ้ปลิวเร็วเข้ารีบขึ้นมาก่อน ปลิวก้มหน้าซ่อนรอยยิ้มที่แฝงไว้บนใบหน้าก่อนจะเงยขึ้นมองอาจารย์โต้งโดยสายตาเต็มไปด้วยความขอบคุณจากนั้นจึงรีบวิ่งตรงไปยังห้างด้วยความรวดเร็วแต่ทันทีที่ปลิวกำลังจะปีนขึ้นไปนั้นก็มีเสียงปืนดังสนั่นกึกก้องปลิวถูกแรงกระแทกจนร่างกระเด็นออกไปพร้อมกับเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดของเสือ ดีนะที่ฉันมาทันไม่งั้นอาจารย์โต้งคงสิ้นชื่อในป่านี้ไปแล้ว เฮ้อ เอ็งอย่ามาโม้ไปหน่อยเลยข้ารู้แต่แรกแล้วว่ามันไม่ใช่คน กะว่าให้มันเข้ามาใกล้อีกสักหน่อยค่อยจัดการมันแต่เอ็งนั้นสอดเข้ามาก่อนซะได้ เอาขึ้นมาเร็วๆเข้า นั่นไงอาจารย์พลาดอีกละ อยู่ๆมาเชิญฉันขึ้นไปบนห้างไม่กลัวหรือว่าฉันจะเป็นเสือสมิงอีกตัวหนึ่ง พูดจาวกวนแบบเอ็งน่ะเสือสมิงมันทำไม่เป็นหรอกเว้ย แต่แล้วบรรยากาศของป่าก็เริ่มเปลี่ยนไปหมอกหนาทึบค่อยๆปกคลุมทั่วบริเวณจนมองเห็นเพียงเงาลางๆของต้นไม้ตรงหน้าปลิวเห็นสถานการณ์ไม่ดีจึงรีบปีนขึ้นไปบนห้างแต่เมื่อขึ้นไปถึงกลับพบว่าห้างที่เคยแข็งแรงบัดนี้กลายเป็นห้างร้างเก่าไฟที่เคยสุมไว้ก็ดับสนิทในความเงียบงันเสียงหัวเราะก้องกังวานของอาจารย์โต้งดังขึ้นทำให้ปลิวหน้าซีดเพราะไม่ทันได้ตั้งตัวและทันใดนั่นเองเสียงตะโกนก็ดังมาจากอีกฝั่งของต้นไม้ ไอ้ปลิวมึงขึ้นผิดห้างแล้วกูอยู่นี่ ปลิวหันกลับไปมองอาจารย์โต้งอีกครั้งแต่ในตอนนี้ใบหน้านั้นกลับไม่ใช่อาจารย์ของตนอีกแล้ว ฮ่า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  เสร็จกูละมึงโง่ๆแบบนี้จะมีสมองให้กูกินหรือเปล่าวะ ฮ่าฮ่าฮ่า เท้าของปลิวพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของผีลูกสมุนอาจารย์ยวงจนถึงกับถลาตกลงมาจากห้างเสียงดังสนั่นป่าเหมือนกับเสียงของลูกมะพร้าวทั้งทลายตกลงมาอย่างไรอย่างนั้นตามมาด้วยเสียงปืนอีกสองนัดดังขึ้นซ้อนๆกัน ส่งผลให้ลูกสมุนของอาจารย์ยวงสลายไป ฮึ นึกว่ากูไม่รู้หรือว่ามึงเป็นผีกลิ่นเน่าลอยมาแต่ไกลใครบ้างจะไม่เอะใจวะ ในที่สุดทั้งลูกศิษย์และอาจารย์ก็ได้มาอยู่บนห้างพร้อมกัน ในตอนนี้อาจารย์โต้งเริ่มที่จะรู้สึกภูมิใจในตัวของศิษย์รักขึ้นมาบ้างแล้ว นับว่าไม่เสียแรงที่เป็นถึงศิษย์อาจารย์โต้งแต่ถ้าเจอกับไออาจารย์ยวงเข้าแล้วก็ข้าก็ยังคงไม่มั่นใจอยู่ดีว่าจะเอาชนะมันได้หรือไม่ ข้าไม่อยากให้เอ็งต้องพลอยติดร่างแหไปกับข้าด้วย อาจารย์ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ทิ้งอาจารย์ไปไหน ฉันอาจจะกลัวแต่ถ้าเพื่ออาจารย์โต้งแล้ว ฉันยอมเอาชีวิตเข้าแลกจ้ะ ทุย เอ็งอย่ามาน้ำเน่าไปหน่อยเลยวะข้าจะอ้วก แหมอาจารย์หยอกหยอกนะ <laughs> แต่ถึงแม้อาจารย์โต้งจะทำหน้าตาดุดันแต่ภายในกลับยิ้มอย่างพอใจในความกล้าหาญของลูกศิษย์รักคนนี้ ภายในอาสมกลางป่าอันชวนขนลุกสัตว์มีพิษเลื้อยไต่อยู่ตามพื้นดินและต้นไม้เสียงลมพัดหวีดหวิวกระทบกับใบไม้แห้งเสริมบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัวเสียงนกแสกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้สูงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งราวกับประกาศการมาถึงของบางสิ่งบางอย่าง ในอาสมนั้นอาจารย์ยวงนั่งนิ่งอยู่กลางห้องมองดูหม้อดินที่ตั้งอยู่ตรงหน้าซึ่งภายในเต็มไปด้วยเครื่องสังเวยและของอาถรรพ์ต่างๆที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมไฟจากตะเกียงน้ำมันส่องแสงลิบหลีสะท้อนใบหน้าอันเหี่ยวย่นของอาจารย์ยวงทำให้ดวงตาที่แฝงไว้ด้วยความชั่วร้ายยิ่งดูน่าหวาดหวั่น มาแล้วสินะไอ้โต้ง ดูสิว่ามึงจะอยู่รอดพ้นคืนนี้ไปได้ไหม อาจารย์ยวงเลื่อนมือช้าๆหยิบเอาเข็มหมุดเก่าสนิมเกาะขึ้นมาเล่มหนึ่ง ก่อนจะไล่มนต์เบาๆภายใต้ลมหายใจอันเหม็นเน่าบรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดลมพัดแรงจนใบไม้กระจัดกระจายสัตว์เลื้อยคลานเริ่มหลบซ่อนเมื่อความมืดมิดเข้าครอบคลุมแล้วอาจารย์ยวงก็ใช้เข็มหมุดนั้นปักไปที่หัวกะโหลกของผีตายโหงในทันทีณห้างที่อาจารย์โต้งขัดเอาไว้จู่ๆก็มีกระแสลมหอบหนึ่งพัดมากระทบกับร่างของอาจารย์โต้งแต่กระแสลมนั้นกลับไม่ใช่สายลมเย็นปกติทั่วไปแต่กลับกลายเป็นสายลมที่พัดพาเอาความอึดอัดน่าสะอิดสะเอียนเข้ามากระทบทำให้อาจารย์โต้งรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นคุณไสยชนิดหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาโดยอาจารย์ขมังเวทผู้เหลืองวิชา ลมเพลมพัดทันทีที่อาจารย์โต้งอุทานออกมาก็ปรากฏแมลงป่องตัวใหญ่คลานไปมาอยู่บนห้างแมลงมุมมีพิษก็ออกมาจากเงามืดปรากฏตัวอยู่ตามต้นไม้ ส่วนแมลงป่องที่อยู่ตามพื้นดิน ก็พร้อมจะไต่ต้นไม้ขึ้นมาที่ห้างของอาจารย์โต้งเช่นเดียวกัน อาจารย์นี่มันอะไรกันเนี่ย แมลงพิษเป็นคุณไสยชนิดหนึ่งที่พวกแมวพวกยางมันชอบใช้กัน เอ็งระวังอย่าให้ถูกกัดเป็นอันขาด ถ้างั้นพวกมึงต้องเจอนี่ ยาฆ่าแมลง ไอ้ปลิวใครสั่งใครสอนให้เอ็งใช้ยาฆ่าแมลงปราบคุณไสยวะ ไอ้นี่เดี๋ยวนี้ชักเลอะกันไปใหญ่ ใครว่าฉันจะเอามาฉีดมันละอาจารย์ ที่ฉันจะทำน่ะมันคือแบบนี้ ปลิวหยิบไฟแช็กออกมาจุดพร้อมกับนำยาฆ่าแมลงฉีดผ่านไฟทำให้กลายเป็นเสมือนเครื่องพ่นไฟขนาดย่อมแล้วก็ไล่พ่นไปตามจุดที่พวกแมลงคุณไสยอยู่ทำให้พวกแมลงเหล่านั้นหนีตายกันจ้าละวันบางตัวที่หนีไม่ทันก็ต้องมอดไหม้กลายเป็นเศษซากขี้เถ้าไป ดีมากไอ้ปลิวรู้จักพลิกแพลงไปตามเหตุการณ์เอาละไอ้คุณไสยประเภทนี้จะสามารถควบคุมได้ถ้าหากไม่อยู่ไกลเกินไป ดังนั้นผู้ใช้มันจะต้องอยู่ละแวกนี้แน่ๆถ้างั้นเราก็ชิงลงมือก่อนเลยไหมล่ะอาจารย์ถ้าไปตอนนี้มันคงยังไม่ทันได้ตั้งตัว อาจารย์โต้งพยักหน้าเห็นด้วยกับลูกศิษย์ก่อนจะลงจากห้างในคืนนั้นและพากันเดินหายเข้าไปในป่าผีโขมดดงเพื่อตรงไปพบกับผู้ที่ใช้คุณไสยมนต์ดำนั่นก็คืออาจารย์ยวงนั่นเอง